ครับจากร้านช้างนะครับ อันนี้ของคุณอภิวัฒน์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมลองใส่กับแผงโซลาร์เซลล์24 โวลต์1แผงก็คือเข้านี่ แล้วก็มาต่อหลอดไฟ หลอดไฟเป็นหลอด12 โวลต์นี่เห็นไหมครับ 12 โวลต์ที่ น่าจะ 60 วัตต์นี่เข้าช่องโหลด แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมก้อนเล็กลูกหนึ่งเป็น 12 โวลต์ ให้ผมไปดูหน้าจอก่อน PV เข้ามา 24นะกดนี่ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ ชาร์จเข้า นี่ครับชาร์จเข้า 15 แอมป์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเดี๋ยวนะวางนี้จะได้เห็นภาพ ผมจะลองสับเบรกเกอร์แผงลงปึ๊บ หลอดไฟก็ติดปกติไม่มีกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับปึ๊บเปิด ก็คือมันจะจ่ายโหลดตามเนี่ยอันนี้มันเป็น 12 โวลต์รูนี้ออกมามันก็ต้องเป็น 12 โวลต์เหมือนกัน ประมาณนี้ ใช้ได้นะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรของลูกค้า ของส่งกลับมาใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหา นี่ครับลองให้ดูอีกรอบนึง เห็นไหมครับไม่มีกระพริบเลย โอเคครับ